โยนยาวทันที ซัดเต็มข้อ บอลชนคานสนั่นเลยครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ เสียบอลจนได้ มีโอกาสได้ส่องแล้วครับ บอลเช็ดคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับ เป็นประตูที่สุดยอดครับ เอาละครับพวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวครับ เขี่ยลูก พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ซัดเต็มข้อ โอ้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย แทงทะลุได้สวยมาก เสียบอลจนได้ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ เซฟได้สุดยอดครับ จ่ายทะลุ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ จ่ายทะลุครับ โยนไปที่เสาสอง เห็นช่องให้โยนแล้ว โอ้โหจบได้น่าผิดหวังสุดๆครับไม่แน่ใจว่ายิงหรือสกัดกันแน่ เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ ลองจ่ายทะลุช่อง มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ แทงทะลุ ได้ดวลกับผู้รักษาประตูแล้วครับ เอาละครับหลุดเดี่ยวมาแล้ว เหลือแค่ผู้รักษาประตู ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริง ๆ ครับ เสียบอลจนได้ ซัดเต็มข้อ ไม่เหลือครับ เปลี่ยนตัวครับ เริ่มกันใหม่ครับ เสียบอลจนได้ มีโอกาสแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอ่านเกมได้ขาดจริง ๆ กำลังจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลาแล้วครับ บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ ซัดได้หนักจริง ๆ ขาดแต่ความแม่นเท่านั้นครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ ซัดเต็มข้อ ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีครับ ทดเวลาครบแล้วครับ ในที่สุดผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
By heaven, hold that thought, stay a single 5 seconds, be like.